ก็คือมีคนถามมาว่า
เราอะไลฟ์บ่อย
อุ้ย จิกกันแล้วหนึ่งก็คือมีคนถามมาว่า ขอเป็นรักสามเศร้าเมนุกอีฟได้ไหม
ไปกับใครก็ได้เหรอครับในทีมใช่ไหมไปกับลูเทอร์แล้วกันครับ
อ่ะซ้อมห้า สี่ สาม สองครบ
มาร์คชอบสัจจาน
ของ record สาม สอง หนึ่ง
อยากลำอ่ะ
อู้ อู้พี่
จ้าทนจ้าทนทน จึงย้อนยาวยวนลวงใจ ยาวยวนลวงใจ
นิ่งดินิ่งเอาเร็วไม่คุณผู้ฉีดนะ
อ่าแน่นอนเรามารวมตัวกันแบบนี้พิเศษขนาดนี้เพราะฉะนั้นวันนี้ต้องเป็น Q and A แน่นอน แต่เดี๋ยวก่อนอื่นเนี่ยเราขอแนะนำทีมงานที่ไม่ได้มาใน Q and A ครั้งที่แล้วก่อนซึ่งก็คือ
นายเหรอ นายใช่ไหม
เอ้ามึงมาครั้งที่แล้วปะล่ะ
นายครับตู้ซ่อนหมีรุ่นสองครับ
ซากุระนะคะ
น้องแม็กกี้ตู้ซ่อนหมีรุ่นสองจ้า
ปอ เอ อี ค่ะ สวัสดี ไปค่ะ เอ อี ตู้ซ่อนหมีค่ะ
ทำทำไมตอนกินเหล้ามันไม่เห็นเป็นแบบนี้เลยวะ
ครั้งที่แล้วเราจับฉลากกันใช่ไหมแต่ครั้งนี้เราสองแสนซับแล้วไงรู้สึกแบบเรามีสิทธิ์เลือก เออกูนี่แหละบอกเอง คือเดี๋ยวเราจะให้แต่ละคนเนี่ยเลือกคำถามจากทางบ้านที่ส่งคำถามกันมาทุกช่องทางเนาะคำถามไหนโดนใจที่สุดอะไรเงี้ยเราจะเลือกมาตอบแต่ว่าคนที่ไม่ได้รับเลือกเนี่ยก็ไม่ต้องน้อยใจเนาะเพราะว่ามีช่องทางส่วนตัวให้ติดตามกันอีกเยอะก็คือไปถามกันในไลฟ์ต่อหรือว่าแบบเดี๋ยวติดตามต่อๆไปอาจจะเป็นคำถามของเราอาจจะได้ไปอยู่ในคอนเทนต์อื่นๆเออ
ต้องบอกก่อนว่าคำถามบางอันมันซ้ำกับใน Q and A แรก
ใช่ใช่ก็คือกดขึ้นไปตรงนี้เลยนะจ๊ะตรงนี้เป็น Q and A
เอาตรงไหน
เรื่อยไปเรื่อยเรื่อยไปเรื่อย
ตรงนั้นแหละข้างบนนั่นแหละกดขึ้นไป
อยากรู้สถานะอะไรอย่างเงี้ยตอบไปหมดแล้ว
แต่ว่าสถานะตอนนี้บางคนก็อาจจะเปลี่ยนแล้วอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็จริงๆแล้วหลายๆคำถามก็มีสอดแทรกในคอนเทนต์อยู่แล้วแล้วก็มีใน TikTok ด้วยความจริงก็ไปดูในนั้นได้ก็จะเห็นทั้งไลฟ์สไตล์แล้วก็ hobby ของเราด้วย
จริงจริง
สำคัญคือต้อง follow ให้ครบทุกช่องทางนั่นเอง
ใช่ครับผม
มีช่องทางไหนบ้าง
ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube ไอ จี Twitter
แล้วก็ TikTok นะคะ
เริ่มเลยไหม
เริ่มเลย
คนแรกที่จะตอบคำถามใครดี
โอ้น้อยออกละกัน
โอ้ยเอางี้เราเอาน้องใหม่ก่อน
น่าเหรอ เขิน
อะไรล่ะอะไรอะไรเอามาเดี๋ยวกูช่วยอ่านให้อ่ะสำหรับคำถามของคุณนายนะฮะ
คุณนาย
คุณนายเอาเสื้อตัวนี้มาจากไหนคะ
ลืมใส่เสื้อมาครับแล้วก็เอาเสื้อพี่ปอมาใส่
ถ้าให้พวกพี่เลือกไปเที่ยวที่ไหนก็ได้กับใครก็ได้พวกพี่อยากไปกับใครคะทำไม
หมายถึงคนในทีมใช่ไหม
ต้องคนในทีมแหละนี่ว่าน้องน่าจะหมายถึงนั่นแหละ
คนในทีม
ใช่น้องต้องหมายถึงคนในทีม
ยังไงกันวะเนี่ย
เดี๋ยวน้องเขาอวยพรมาด้วยว่าเอาให้ Q&A ครั้งนี้ปังๆเลยนะคะอยากให้ถึงหนึ่งล้านแล้วเออ
ไปกับใครก็ได้เหรอครับในทีมใช่ไหมไปกับลูเทอร์แล้วกันครับ
เดือนแล้วจ้า
ยังไงกันวะเนี่ย
ไม่ไม่ใช่อะไรเดี๋ยวเธอจะได้ไม่ไม่ได้ทวงงานนายไง
แต่เรามีคำถามพี่ไม่กลัวพวกหนูสองคนบ้างหรอเวลาทวงอ่ะ
เออวะ ไปไหนดีอะเธอ
ก็คือแล้วแต่เลยแล้วแต่เลยอย่างเงี้ยหรอ
อยากแบบไหนอะ outdoor หรือ indoor
นี่มันคอนเทนต์อะไรวะเนี่ย
ยังไงกันวะเนี่ย
เอาไปที่แบบคาเฟ่ก็ได้ครับ
อยากเห็นแบบเหตุการณ์ที่แบบนั่งป้อนขนมกันเลย
ป้อนอ้าปาก
เขาเขาขอคำเล็กได้ไหม
เดี๋ยวเคี้ยวให้ก่อน
กินต่อกันกับป๊อกกี้อ่ะ
เอา
ก็มันเป็นรักที่เกิดจากความใกล้ชิดผ่านสิ่งที่มีชีวิต
ยังไงกันวะเนี่ย
ก็ไม่อยากเกินกันแบบ
เรือนี้คือเรือไททานิกพูดเลย
ซึ่งจมตอน ซึ่งจมตอน ซึ่งจม
Oh no. Oh no. Oh no, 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 no. Oh no.
อ่าโอเคคนต่อไปก็ต้องเป็นรุ่นสองอีกคนหนึ่งนะฮะ
นั่นก็คือ
แม็กกี้นั่นเองจ้า
คำถามที่น้องแม็กเรื่องมานะคะทุกคน เรื่องของว่าทำไมต้องเป็นพี่แม็กกี้ตู้ซ่อนหมีรุ่นสองคะอ่าก็เรื่องของเรื่องคืออย่างนี้
ทำไมกูยังไม่รู้เลย
พี่คือแม็กอะมีโอกาสได้กลับมาถ่ายทำอะ
ใช้คำว่ากลับมาถ่าย
กลับมาถ่ายทำ
กลับมาถ่ายทำเพราะว่าช่วงที่ช่วงที่แบบสถานการณ์โควิดเราจะแบบ work from home อยู่ที่บ้านถาวรแล้วกลับมาถ่ายทำคลิปแรกก็คือไทยหน้าดารา อี พี หนึ่งที่เราเป็นเตตวินกัน
เตเฉยเขาชื่อเล่นชื่อเตอะเตตวินเตตวินเตตวินตอบตอบ
เตตวิน พอเรากลับมาเรารู้สึกว่าเออเรามาที่หลังนะ เราจะทำยังไงให้เรามีซีนดี
เตตวินเตตวินเตตวินตอบตอบ
เตตวิน เราก็เริ่มแบบเออคิดคิดคิดจนมาคลิปที่เป็นทาห้ามเต้น อี พี สามสวัสดีค่ะแม็กกี้ตู้ซ่อนหมีรุ่นสองค่ะ
รุ่นสอง
เราเริ่ม
ละเอียดเขาเยอะเหมือนกันจริง
เราเริ่มสถาปนาตัวเองแล้วนะว่าฉันเนี่ยแหละตู้ซ่อนหมีรุ่นสองหลังจากนั้นก็คือแนะนำตัวเลยว่าเนี่ยคือตู้ซ่อนหมีรุ่นสองนะจดจำฉันไว้ดีๆนะคะทุกคน
แต่ตอนนี้คนไม่ได้โฟกัสที่รุ่นสองนะ
โฟกัสที่
ทำไมเสียงเหิน
เรายังอยากเป็นตัวเองเราเลยเลือกชุดที่เป็นคอเท่คอเท่คอเท่ไม่การด้วย
ยังไงกันวะเนี่ย
มันคือความตื่นเต้นเพราะว่าวันนั้นน่ะมันคือสดทุกอย่างมันเลยปิ้นออกไปหมดทุกอย่างเลย
เราอ่ะเป็นยีซีดูว่าเขาเหรอชอจะเช้า
เป็นชุดช่อกระเช้าช่อกระเช้าช่อกระเช้า
อุ้ย
เฮ้ยมาหยอกเอิญกันในนี้ได้ปะ
พี่ลูเตอร์เลิกนมแม่หรือยังคะ
ว่าอย่าอย่าดู
ถามว่าถ้าอยากไป outing กับทุกคนในทีมเนี่ยอยากไป outing ที่ไหน
นี่คำถามคล้ายๆกันเลยอ่ะต้องต้องกับใคร
ต้องไปที่ไหนกับใครด้วยป่ะ
กับใครอ่ะเอาดอมไม่ใช่ outing จริงๆอยากไปแก่งกระจานอีกครั้งเหมือนกันเนาะเพราะว่าครั้งนี้แล้วไปกันไม่ครบเออมีแบบพี่ๆติดงานอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยแบบไปกันไม่ได้
ขอพูดอะไรได้ป้าทีหลังอย่าบอกไม่ชวนถ้าเกิดชวนแล้วไม่ไปอ่ะ ฝากไว้ด้วยนะคะ
ผ่าตัดไส้ติ่ง
อ๋อนี่ไงพี่
ก็เลยไม่ชวนใช่ใช่ใช่
ใช่
ใช่
โอ้โห
ยังไงกันวะเนี่ย
อ่ะโอเค
แต่ว่าอยากไปแข่งกับจานอีกทีนึง
ใช่อยากไปโอ้โหเพราะว่ามันมีหลายเหตุการณ์
มีหลายเหตุการณ์
ตำนานมันเยอะ
ในคอนเทนต์
อ่าอ่าโอเค
คำถามที่ผมเลือกก็คือแผลผ่าตัดของพี่มาจากอะไรก็แผลผ่าตัดพี่มาจากการบีบสิวนั่นเองไม่ใช่คนละแผลกัน
ยังไงกันวะเนี่ย
พอหน่อยได้ป่ะ
ไม่อยาก
ไหนมันยังไงไหนไหน
ไหนโชว์หน่อยโชว์หน่อย เอาอีกเอาอีกหน่อยเอาอีกหน่อยเอาอีกหน่อย
ขอตามอีกขอตามอีก
สันดานนะนะ
เนี่ยหนูว่าอันเนี้ยตลกกว่าที่พี่พูดมาทั้งหมดเลย
ความจริงก็คือเป็นแผลผ่าตัดหัวใจนะครับผม
แผลผ่านั้นยังผ่านั้นยัง
สิบขวบประมาณนั้น
เด็กเลย
ใช่สองรูนี้ก็คือเป็นแบบ อ่าใช่สายสายยางคือช่วงนั้นก็มันเหมือนกับว่าเล็บมันเริ่มม่วงอ่าแล้วก็เหมือนกับเหนื่อยง่ายเออประมาณนั้น
อ๋อเป็นเด็ก
ใช่
ถ้าเลือกได้เขาพิมพ์มาอย่างงี้ถ้าเลือกได้อยากจะเป็นพี่น้องหรือแฝดกับใครในตู้ซ่อนหมีครับ
เป็นแฝดนะต้องเป็นแฝดนรกเป็นแฝดนะต้องเป็นแฝดนรก
เพราะอะไรนะ
หมายถึงหมายถึงอีกคนนึงหรือว่ากู คือเนี่ยคำตอบง่ายมากเลยอยากเป็นพี่น้องกับพี่ใบฮะ
ทำไมอ่ะอยากรู้เลย
เพราะว่าบ้านรวย
ไม่แต่อะไรรู้ไหมมันมีเสียงแหลมขึ้นมาอุ๊ยแฝดนรกจริง
ทำไมอ่ะอยากรู้เลย
คนแรกที่ขึ้นมาเลยพี่ใบ เพราะว่ามีสมบัติเยอะนะฮะ
ไม่ได้แคร์ว่าต้องใกล้ชิดกันอะไรเป็นเอาที่เกลียดกันก็ได้เอาที่เกลียดกันก็ได้แต่ของ
ทำไมทำไมต้องเกลียดกันนะ
ยังไงกันวะเนี่ย
มาเอาคำถามนี้เลยมาจะขายน้องหน่อย
นี่
หน่อย
นี่
ไม่ใช่
เปลี่ยนเป็นรายการเด็กตั้งแต่เมื่อไหร่เปลี่ยนเป็นรายการเด็กตั้งแต่เมื่อไหร่
ครบมาร์กเหรอ
นี่ครับก็มาพบกับมาอีกแล้ว
พี่มาร์คเป็นโอตะใช่ไหมครับผมแล้วก็อยากรู้ว่าคามิโรชิของ บี เอ็น เค คือใคร ตรงนี้ ขึ้นรูปให้หน่อยเป็นน้องซัดจาง บี เอ็น เค โฟร์ตี้แอท ครับผมคือตรงนี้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 อ่าเป็นน้องเล็กของ บี เอ็น เค เป็นรุ่นหนึ่งน่ารักมากขายน้องก่อนตอนนี้น้องโตเป็นสาวแล้วน้องน่ารักมาก
เราโตยังเราโตยัง
รุ่นสองมาก็ชอบเหมือนกันมาชอบแพนด้าเป็นสาว fierce fierce หน่อยเออร้องเพลงเพราะมากทุกคนลองเข้าไปดู
คนอยากพบแต่จะขาดแล้วนะ
อ่ะพร้อมห้าสี่สามสองครบ มาชอบซัดจาง กูว่าได้กันแน่คู่เนี้ยเอาจริงป่ะมันหนังไทยสมัยก่อนอ่ะใช่ป่ะแบบกัดกันกัดกันแล้วเดี๋ยวได้กัน
ลิ้นกับฟันคบกันที่ไหนก็เรื่องใหญ่
น้ำกับไฟถ้าเข้ากันได้ก็ดี
ถ้าไกลกันได้ก็ดี
ยังไงกันวะเนี่ยแล้วก็ตาบี มาดูคำถามของบีก็คือพี่บีมีความมั่นใจยังไงในการแต่งตัวแต่งอะไรอย่างเงี้ยก็จะบอกว่าตัวเองก็ไม่ค่อยได้มั่นในขนาดนั้นหรอก
เอาคลิปนางงามขึ้น
นี่คิดว่ามันแบบมันมันมาจากข้างในของเราอ่ะพี่เราเป็นคนที่แบบเด็กเริ่มกิจกรรมตั้งแต่แบบมัธยมแล้วอะไรอย่างเงี้ยเออก็เลยมีความกล้ามีความมั่นใจส่วนเรื่องแฟชั่นอย่างเงี้ยพี่บีก็ลองผิดลองถูกมาเยอะแล้วแล้วก็พยายามแบบไม่ต้องสนใจคำพูดใครแต่งของเราไปเลยแล้วก็อยากจะบอกว่าพี่บีขายเสื้อผ้านะ
ทำไมทำไมถึงเลือกทำไมถึงเลือกคำถาม
ยังไงก็อยากใครที่แบบตัวใหญ่ๆหรือว่าหาเสื้อผ้ายากก็ลองทักมาถามร้านพี่บีได้
ให้ติดตามได้ทางไหนทาง Facebook และ ไอ จี
ใช่ ไอ จี ดีกว่าบีโบร
เราลิฟอ่ะลิฟอ่ะ
ลิฟเรื่อง
เรื่องลิฟอีกเรื่องหนึ่งเรื่องลิฟพี่บีกินข้าวมันไก่ถูกต้องแล้วอย่างที่คนมาถาม ไม่ได้ทาลิฟวันนี้ไม่ได้กินเพราะวันนี้ปากแห้งขึ้นรูปด้วยนะคะขึ้นรูปเยอะๆเลย
จีข้าวมันไก่
ก็คำถามต่อไปก็
เฮ้ยเล่นผิดต้องเล่นบทมา
อ้าวมาถึงของเติร์กนะครับ
ชอบมากเลยอ่ะชอบมากเลยอ่ะ
ต้องชอบแค่ไหนที่มองอะไรอะไรก็เป็นหน้าเธอ
ใช่เหมือนเริ่มเพลง
คำถามก็คือถ้าได้คิด challenge เองเนี่ยอยากให้สมาชิกแต่ละคนทำอะไร เออ
มีประกายความชั่ว
ระบายความแค้นของเรามาสิ
จริงๆเราลืมกินอีกรสชาติ ท้ากินบูด
เหลือซอกแคม
ไม่จริงๆอยากอยากทำเป็นประมาณแบบท้าห้ามขำเท่าไหร่แล้ววะสาม ประมาณว่า ให้คนมานั่งแล้วก็แบบให้คนในทีมแบบรุมจักรจีอะไรเงี้ย ด้วยวิธีต่างๆด้วยวิธีต่างๆ ว่าแบบใครใครจะทนได้มากกว่ากัน
น่าสนใจ
พี่ว่าไม่ขับ เยี่ยวแตก
ก็คือมีคนถามมาว่า
เราอะไลฟ์บ่อย
จริงกันก็คือมีคนถามมาว่า ขอเป็นรักสามเศร้าเมนุกอีฟได้ไหม ขอตอบตรงนี้เลยนะว่าไม่ได้ต้องเมนุกนุกเมเท่านั้นไม่ได้ต้องเมนุกนุกเมเท่านั้น
ฉันห่วงฉันมาทวงของฉันคืน
ฉันไม่เคยแย่งของคนอื่นของคนอื่น
ชัดเจนแล้วนะฮะชัดเจนแล้ว
ให้อีฟเขาไปจิ้นกับคนอื่นคนอื่น
คนไหนหรอคนไหน
เออเขามีเรื่องของเขาอยู่แล้ว ของเขาอยู่แล้ว
แล้วถ้าเกิดจะเป็นรักสามเศร้าพี่คิดว่าใครเหมาะที่สุดถ้าจะต้องมีคนหนึ่งแทรกอะหนูคิดว่า
บีบี
บี บีนะ
ยังไงกันวะเนี่ย
โอเคสำหรับคำถามของพี่
ไม่จริงจังจังวะ
ทุกคนเงียบทุกคนเงียบ
สวัสดีค่ะน้องๆพี่ใบกับพี่เติร์กคบกันกี่ปีแล้วจะแต่งงานกันเมื่อไหร่จะมี baby ไหมอะไรอย่างนี้เนาะก็คือคบกันมา ก็คือเราเจอกันที่ที่นี่แหละก่อนก่อนจะเป็นตู้ซ่อนหมีตั้งแต่แบบเป็นโบฮอปเปอร์ทำงานด้วยกันแล้วก็คบกันมาจะสามปีแล้วเนาะเออ
โคตรหวานเลยอะโคตรหวานเลยอะ
แล้วก็มีคำถามว่าจะแต่งงานเมื่อไหร่
ซึ่งรู้เนี่ยพวกหนูก็อยากรู้นะ
ไม่ซึ่งอันนี้จริงๆต้องถามผู้ชาย
ถ้าถามเมื่อไหร่อ่ะบอกยากนะเอาจริงแต่ถ้าจะแต่งอ่ะอยากแต่งแบบตอนที่พร้อมตอนที่สามารถดูแลผู้หญิงเขาได้ ถ้าจะแต่งเมื่อไหร่เดี๋ยวบิลบอร์ดแน่นอน แถลงข่าวแถลงข่าวพี่ไปมองมองออกไปข้างนอก
ถ้าอยากเห็นเราแต่งกันเร็วๆอะนะมันคือขึ้นอยู่กับความพร้อมเนาะของการดูแลครอบครัว ซึ่งนั้นจะมาจากยอด subscribe ของทุกคนถ้าเราถึงล้าน sub เดี๋ยวแต่งถ้าเราถึงล้าน sub เดี๋ยวแต่ง
โอเคคนต่อไป
ค่ะ
คนต่อไปก็คือแป้งนะจ๊ะ
โอเค ยอกยอกยอกของหนูก็คือจะมีคนถามว่าร้องเพลงแบบเออร้องเพลงได้นะจะเปิดช่องไหม channel ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยเอาจริงๆคือตัวเองอ่ะยังไม่รู้เลยว่าจะได้เปิดตอนไหนแต่ว่าที่คิดไว้อ่ะอยากเปิดมากเพราะว่าเราอ่ะเป็นคนที่ชอบ cover อยู่แล้วนึกออกปะเพราะว่าเราอ่ะเป็นคนที่ชอบ cover อยู่แล้วนึกออกปะ
อะไรนะชอบชอบ
ที่ที่ชอบที่ชอบ cover จริงๆเรามีแผนที่จะเปิดแต่ว่ายังไม่รู้ว่าตอนไหนแต่ก็คิดว่าน่าจะเร็วๆนี้แหละเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเราจะได้อยู่ตู้ซ่อนหมีอีกนานแค่ไหน
ไม่หรือว่าอยู่บนโลกนี้ไป
ไปอีกนานแค่ไหนเพราะว่าเพราะว่าอะไรรู้ไหมตอนหนูนอนอ่ะพี่ปุ่นมาเรียกหนูทุกคืนเลย
ถ้าอีมมี channel ก็ฝากติดตามช่องเอ่อ channel ส่วนตัวของอีฟด้วยนะ
นี่ขายให้
เพราะว่า
แต่ว่า
เพราะว่าถ้าอีฟมีเมื่อไหร่อีฟก็จะไม่อยู่ที่นี่
เราจะบอกว่าถึง channel ตอนนี้จะไม่มีแต่มีร้านขายเสื้อผ้าแล้วนะคะ ชื่อ U S E D จุด T A N Y Y A นะคะ ยศทานยานะคะข้างข้างในก็จะมีเสื้อมีอะไรใดๆนะคะบางทีก็มีกางเกงในลองติดตามกันดูนะคะ
บางทีก็มี
บางทีก็มี
กางเกงในนั่นแหละ
หรือบางทีก็มี
เสื้อเสื้อเสื้อ
มีอะไรติดไป
อ้าวไปที่พักไปที่พัก
อ่าโอเคคนต่อไป
ก็คำถามโอเคพี่เมย์ ถ้าเลือกจิ้นได้ระหว่างพี่นุกพี่เมย์พี่ลูแล้วก็พี่บีจะเลือกจิ้นกับใคร เมนุกเนี่ยเราเราแทรกเขาไม่ได้แล้ว
ไม่ได้ต้องเมนุกนุกเมเท่านั้น
พี่ลูก็มีเรือแล้ว
ก็มันเป็นรักที่เกิดจากความใกล้ชิดผ่านสิ่งที่มีชีวิต
แล้วฉันเลือกอะไรได้ไหม
แป้งครับผมถ่ายรูปไหมครับ
กูน้อง
ทำท่านี้ทำท่านี้
ป้อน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 
เออ
เฮ้ยกินยังไงอะไร
เรารักกันชอบกันด้วยใจ ของอะไรก็ไม่ต้องเอามาฝาก
ใครอยากเห็นคลิปแบบมีแป้งเด็ดกันหนึ่งวันเมนมา
จริงเหรอนะ
ก็จริงๆก็รู้สึกดีนะที่หลุดจาก บี อี สักทีนึง
ที่มาของ daddy พี่เมย์มาจากไหนคะอยากรู้ต้นตอ
พี่เมย์บอกว่ากูก็ไม่รู้
จริงๆ
ไม่เขาถามว่าพ่อเราอ่ะเป็นคนจังหวัดอะไรที่มาของ daddy พี่เมย์
อะไรพ่อนะพ่อเป็นคนจีนอาม่าอากงโลสำเภามาจากชัวเผา
จริงเหรอ
โลสำเภา
จริงจริง
หมายถึงว่าเรา
โลสำเภา
ไม่ใช่
ตกใจ
ไม่ใช่
โลสำเภาที่โลสำเภาจริงๆขึ้นเรือมาจริง
เออแต่อาม่าอากงก็โลสำเภาได้ได้ได้ ได้ ได้เหมือนกันโลมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะตอบคำถามแบบนี้จริงๆเหรอ
ก็เราชงมา เอาจริงๆอยากรู้เหมือนกันใครที่แบบเป็นต้นตอมาแสดงตัวได้อยากอยากรู้เหมือนกันว่ามันมาได้ยังไง
มันไม่ได้มาจากพวกเราหรือยัง
ใช่มันไม่ได้มาจากพวกเรามาจากนั่นแหละน้องๆสักสักคนหนึ่งใช่อ่ะมาแสดงตัวแล้วเดี๋ยวจะอวยยศให้ถ้ามีหลักฐานมายืนยันว่าเต้เป็นคนแรก
อุ้ยอยากได้อวยยศน่ะฉันเอง
อวยยศเราได้เลยวะ
อยากได้อ่ะ คนสุดท้ายของเราก็คือ
เติร์กนั่นเองเติร์กมานี่
มันตอบไปแล้วเดี๋ยวผมดิโอ
โอเคเอาเลยเดี๋ยวไม่รอ
โหพี่เมื่อกี้ดูหลังกล้อง ไปเจอมาหนึ่งคำถามว่าอยากจะถามพี่ๆทุกคนว่าถ้าเงินช็อตไม่มีเงินใช้ในเดือนนั้นพวกพี่ทุกคนจะทำงานหารายได้อย่างไรและทำอาชีพอะไรครับ
เฮ้ยใส่ของ
อยากจะบอกว่าจริงๆเป็นขาย
ขายตัว
ชงอย่างอื่นสิ
ไม่ก็นึกว่าจะเข้าร้าน
บ้าไม่ได้ขายชงเลยเทอ่ะฝากฝากฝาก insert แค่นี้พอแค่นี้พอเออไปดูกันได้เดี๋ยวเดี๋ยวจะไลฟ์ถ้าไม่ได้เจอในกล้องในช่องตู้ซ่อนหมีก็ไปเจอในไลฟ์เออ ตามนั้น ใช่จ้า
ขายแพงตัวละสองพัน
เฮ้ย กันซีนตลอด
อ่ะโอเค ผ่านไปแล้วนะจ๊ะสำหรับ Q&A ฉลอง สองแสน sub ของเราเนาะเดี๋ยวพอ สามแสนเราอาจจะมีคอนเทนต์อะไรมาเซอร์ไพรส์ที่อาจจะไม่ใช่ Q&A แล้วอะไรอย่างงี้เนาะ
ทุกแสน sub
ทุกแสน sub ทุกแสน sub
คอนเทนต์พิเศษ
ใช่
ที่ผ่านมาจนถึง สองแสน sub ตอนนี้ต้องขอบคุณคนดูมาก ๆ นะคะ ทุกช่องทางเลยไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือว่า YouTube ที่ทำให้เรามาถึงวันนี้ได้ บางคนคือดูจาก Facebook ก็มา sub ให้ใน YouTube คนที่ดูจาก YouTube ก็ไป follow ใน Facebook น่ารักมากๆ
น่ารักมาก
แล้วล่าสุดก็คือเราเพิ่งรู้มาว่ามีน้องๆ เนี่ยแหละแฟนคลับนะไปเปิด Open Chat ต้องบอกก่อนว่าไม่ใช่ Official จากทางเราอ่าทางเราไม่ได้เป็นคน create หรือว่าเข้าไปอยู่ในนั้น เป็นน้องๆ เอฟ ซี ทำให้ขอบคุณมากจริงๆอ่ะใครที่ยังไม่เคยติดตามอ่ะให้ไปดูใน community หรือว่าชุมชนใน YouTube มันจะมี คิว อาร์ code อ่ะเข้าไปจอยได้ ว่างๆ เราก็อาจจะแวะเวียนเข้าไปดูไปแอบส่อง ทีนี้ก็คือว่ามีน้องเขาฝากมาคือเขามีการโหวตกันใน Open Chat เนี่ยแหละ เพื่อจะตั้งชื่อด้อม ซึ่งได้มาแล้ว สาม ชื่อเป็นแบบ top three ของเขาเนาะก็คือมีเต้าหมี ยุกหมี แล้วก็ดาวลูกหมี ซึ่งตอนแรกอะน้องเขาส่งมาว่าอยากให้เราแบบมาเลือกกันหรือว่าพี่พวกพี่จะแบบทำยังไงต่อ เราก็เลยมองว่าเฮ้ยมันอาจจะมีอีกหลายคนที่ไม่มีโอกาสเราเข้ามาโหวต อาจจะมีอีกหลายคนที่ไม่รู้ว่ามี Open Chat เราไม่รู้ว่าเขาโหวตกันก็เลยอยากแบบเอ้ยให้ได้แบบร่วมสนุกด้วย เราก็เลยจะโพสต์นะคะทั้ง สาม ชื่อนี้ไว้ใน community หรือว่าชุมชนนะในของ YouTube Channel ของเรา แล้วก็ยังไงก็คือไปโหวตชื่อด้อมกันแล้วก็ขอบคุณน้องๆทุกคน แล้วก็ทุกๆคนเลยที่ไม่ว่าจะอยู่ใน Open Chat หรือว่าไม่ได้อยู่แต่คอยติดตามพวกเรามาตลอดทุกคนแบบน่ารักมากๆจริง ๆ แล้วก็ถ้าเราไม่มีทุกคนเราก็มาไม่ถึง สองแสน sub แบบนี้เนาะนอกจาก สองแสน sub ใน YouTube อะต้องขอบคุณมาก ๆ เพราะว่า follower ใน Facebook ของเราอะเจ็ดแสนกว่าแล้วจ้า แล้วเดี๋ยวเราจะมีแบบมีอะไรแบบสนุกสนุกๆออกไปให้อย่างเช่นแบบสติกเกอร์ไลน์อ่า
ก็มีเยอะอยู่
คงไม่มีใครถนัดเท่าน้องๆแฟนคลับ
ใช่ แกงเก่งมากเราก็คือขอบคุณมากน่ารักน่ารักมากเราแบบสนุกด้วยเนาะเวลาที่เราเห็นไปด้วย
สนุกด้วยเคี้ยวฟันด้วย
กัดฟันแน่นกำหมัดอะไรอย่างเงี้ย
เห็นนะที่ตัดต่อหน้าฉันไปในพระมหาเทวีเจ้าอ่ะ แล้วอย่างเงี้ยที่ใบดมเต่าที่อย่างเงี้ย
อ่าโอเค ยังไงก็ฝากติดตามช่องเราต่อต่อไปด้วยละกันนะครับ อยู่ด้วยกันจนถึง สามแสน sub ไปถึงล้าน sub ไปเลย
และที่สำคัญนะคะปีเอ้ยปีใหม่ไทยใครกลับบ้านนะคะ สงกรานต์ปีนี้เนาะก็ระมัดระวังเดินทางปลอดภัยแล้วก็ social distancing ด้วยนะคะเออ so มันชื่อพูดว่าอะไร distancing กันด้วย ฮะ distancing เลยนะคะ สวัสดีปีใหม่ไทยค่ะ ฉีดน้ำเร็วฉีดน้ำ
ฉีดน้ำ สงกรานต์ทิพย์สงกรานต์ทิพย์
โทรศัพท์มีโทรศัพท์จะฉีดมีโทรศัพท์มีโทรศัพท์จะฉีด
โล พบกับดีเจวิวครับผม ไม่หลงก็สู้ตูดไม่ได้ครับผม
ไปไปไป
เอาสวัสดีแฟนคลับทุกคนนะครับผม บอกเลยว่าขอบคุณสำหรับสองแสนซับมากๆนะครับผม โอ้โหสามต้นนั้นครับสามต้นนั้นเอาเด้งเอาเด้ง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 เออ
เอางี้ขอก่อนปิดคลิปเลยทุกคนเต้นพร้อมกันเปิด
เอาไป
พี่นกเร็วพี่ชายเร็ว อาจจะเถินโทนอาจจะเถินโทน
เฮ้ยพาพี่เมย์ตามไปตามไป พาพี่เมย์
ทำไมปืนมันแรงจังอะ
พอยังพี่
เป็นวันสงกรานต์หนุ่มสาวชาวบ้าน